ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ จินตนิยายอิงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ลุ่มน้ำนัมมทา ของท่านอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ บทที่สี่ ผู้เบียดเบียนตน เมื่อพ้นตอนกลางของลำน้ำนัมมทาขึ้นไปทางตะวันออก จดกึ่งกลางของภารตวัฏมีแคว้นอวันตี ซึ่งมีอาณาเขตครอบคลุมจากภาคเหนือของเทือกเขาวินไทย ลงมาทางใต้ มีลักษณะคล้ายผ้าสี่เหลี่ยมยาวทาบขวาง ทับเทือกเขาวินไทยและลำน้ำนัมมทา มีนครมหิสตี อันตั้งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับเขาวินไทย คือทางฝั่งน้ำด้านใต้ เป็นราชธานีสืบมาแต่อดีตกาล นครมหิสตีตั้งอยู่บนฝั่งด้านเดียวกับพันธุมดี เป็นแต่อยู่ถัดไปทางเหนือน้ำ แคว้นอวันตีจึงมีอาณาเขตติดกับแคว้นโสวนะ และมีไมตรีต่อกันมา ในสมัยนั้นกษัตริย์ผู้ปกครองแคว้นอวันตีสวรรคต พระราชบุตรผู้อยู่ในวัยหนุ่มขึ้นครองราชสมบัติสืบสันตติวงศ์ต่อไป พระองค์เป็นผู้ใคร่แผ่พระราชอำนาจ และมีพระราชอัธยาศัยวู่วามใครกล่าวขัดทัดทานก็ทรงกริ้วโกรธ สั่งลงโทษปลดจากตำแหน่งเป็นต้น จนเป็นที่เกรงขามของมหาอำมาตย์ราชบริพาร ไม่มีใครกล้ากราบทูลสิ่งไรให้เป็นที่ขัดพระราชประสงค์ได้ พระองค์ทรงทราบดีว่า กษัตริย์แห่งพันธุมดีเป็นผู้ใฝ่สงบ มีพระปรีชาสุขุมคัมภีรภาพ การจะยกกองทัพเข้าจู่โจม ยึดเอาแคว้นโสวนะคงไม่สะดวกนักและอาจจะเป็นทางให้เห็นว่าฝ่ายพระองค์เป็นพาล จึงทรงตรองหาอุบายที่จะก่อความเดือดร้อนให้เกิดแก่ประชาชนในแว่นแคว้นโสวนะ เมื่อบ้านเมืองระส่ำระสายก็คงจะจัดการให้มาอยู่ในอำนาจในภายหลังได้โดยง่าย และเมื่อทรงพิจารณาว่าลำน้ำนัมมทาเท่ากับเป็นสายโลหิตหล่อเลี้ยงชาวโสวนะ ถ้าหาทางกั้นกระแสน้ำไว้ในแคว้นอวันตีของพระองค์น้ำในแคว้นโสวนะก็จะแห้ง และในภาคตะวันตกจากปากอ่าวเรื่อยมา น้ำเค็มก็จะขึ้นมาสูง ชาวโสวนะก็จะไม่สามารถทำนาทำไร่หรือทำสวน โดยอาศัยน้ำเค็มจากลำน้ำนัมมทาได้ คิดดังนั้นแล้วจึงสั่งการให้เกณฑ์คนสร้างทำนบกั้นลำน้ำนัมมทาในเขตอวันตี มิให้ไหลไปทางแคว้นโสวนะและให้จัดกองทหารระวังตรวจตรามิให้ฝ่ายโสวนะขัดขวางการกระทำในครั้งนี้ได้ การระดมคนทำงานอย่างเร่งรีบได้ดำเนินไปทั้งกลางวันและกลางคืน กินเวลาประมาณสองเดือนจึงเสร็จ เป็นอันปิดกระแสน้ำนัมมทาได้สำเร็จ ฝ่ายพระราชาผู้ครองแคว้นโสวนะทรงทราบเรื่องราวตั้งแต่แรกที่กษัตริย์อวันตีจัดเกณฑ์คนปิดลำน้ำจากข่าวที่ราชบุรุษผู้ประจำอยู่ในแคว้นใกล้เคียงในลักษณะปลอมเป็นชาวพื้นเมืองนั้นๆแจ้งให้ทรงทราบ ในครั้งแรกก็ดูจะทรงตระหนกตกพระราชหฤทัยอยู่ไม่น้อย แต่ภายหลังที่เสด็จออกตรวจสถานที่เป็นการส่วนพระองค์ตามสมควร ตลอดจนทรงสอบสวนฤดูวันเดือนถี่ถ้วนแล้ว ก็ทรงสงบนิ่งมิได้ตรัสสั่งให้เตรียมการแต่อย่างไร นอกจากทรงนัดหมายให้มีการประชุมครั้งสำคัญ โดยให้เรียกอำมาตย์ผู้ปกครองนครต่างๆ เดินทางมาร่วมประชุมกับมหาอำมาตย์ทั้งหลายด้วย ข่าวเรื่องแคว้นอวันตีเริ่มปิดลำน้ำได้แพร่หลายทั่วไปในหมู่ชน ผู้อาศัยลำน้ำนัมมทาต่างวิตกกังวลอย่างยิ่ง แม้ขณะนั้นยังไม่มีเค้าว่าน้ำจะเหือดแห้งไปจากลำน้ำ เพราะยังเป็นระยะเริ่มแรกของการสร้างทำนบก็ตาม เมื่อเห็นพระราชาทรงนิ่งอยู่ เพียงแต่มีข่าวว่าจะมีการประชุมใหญ่ต่างก็ร้อนใจ และบ้างก็ถึงกับแสดงความโกรธเคืองที่โสวนะไม่ได้มีการเคลื่อนไหวที่ดีกว่านั้น บางหมู่ก็รวบรวมกันไปแจ้งความต่อราชบุรุษ ขออาสาไปทำลายทำนบให้จงได้ แม้จะต้องเสียชีวิตก็ยินดีสละ เพื่อความผาสุกของชาวโสวนะทั้งปวง พระราชาได้ทรงทราบก็ตรัสสั่งให้ราชบุรุษรับแจ้งและจดชื่อผู้อาสาเหล่านั้นไว้เป็นหลักฐาน เมื่อต้องการจึงจะเรียกตัวมาในภายหลัง ทรงขอบใจบุคคลเหล่านั้นและขอให้แจ้งกันต่อๆไปว่า โสวรรณะจะไม่อดน้ำตาย และได้ทรงเตรียมการแก้ไขไว้เรียบร้อยแล้ว ต่อเมื่อข่าวพระราชดำรัสนี้แพร่หลายไป มหาชนจึงพากันสงบลงบ้าง และบ้างก็ไปขออาสาเพิ่มขึ้น แต่ก็พากันคอยสดับตรับฟังข่าวและคอยสังเกตกระแสน้ำอยู่ตลอดเวลา มีอยู่ข้อหนึ่งที่พระราชาทรงเป็นห่วงก็คือ ทรงเกรงว่ามหาชนในแว่นแคว้นของพระองค์จะลุอำนาจแก่โทสะ พากันยกไปในแคว้นอวันตีตามลำพัง จะพากันสิ้นชีวิตเพราะการฆ่าฟันโดยเปล่าประโยชน์ จึงทรงตรัสสั่งให้ราชบุรุษคอยตักเตือนและเตรียมการป้องกันทางชายแดน ด้านอวันตีโดยกวดขัน ครั้นแล้วก็ถึงวันประชุมใหญ่และเป็นการประชุมลับอย่างยิ่ง มหาอำมาตย์ทุกผู้สนใจมากต่อวันนั้น เพราะตนจะเกี่ยวข้องด้วย ในการนี้อัฏฐนิรัตผู้ปกครองเมืองภาคใต้ก็เดินทางมาร่วมประชุมด้วย พระราชาได้ทรงชี้แจงเหตุการณ์ให้ที่ประชุมทราบว่าเป็นความประสงค์ของกษัตริย์หนุ่มแห่งมหิสตีนครที่ต้องการจะเห็นความโกลาหลวุ่นวายและความพินาศให้เกิดขึ้นในแคว้นของเราจึงสั่งให้ปิดทำนบกั้นลำน้ำนัมมทา บัดนี้ได้ดำเนินการมาได้สิบสองวันแล้ว อำมาตย์ทั้งหลายจะมีความเห็นประการไร มหาอำมาตย์ผู้หนึ่งเสนอขอให้ยกทัพไปทำสงครามด้วยแคว้นอวันตีโดยให้เหตุผลว่ากษัตริย์หนุ่มแคว้นนั้นเป็นผู้อ่อนแก่วัยอ่อนแก่ความคิดแม้ทำสงครามกันเราก็อาจเอาชนะได้โดยง่ายและไม่เปลืองกำลังทหารด้วยนอกจากนั้นราษฎรชาวโสวนะก็มีความโกรธแค้นอยู่ต่างพากันอาสาจะเข้าสู้รบด้วยความเต็มใจ จริงอยู่ การทำสงครามย่อมจะก่อให้เกิดความสิ้นเปลืองชีวิตเลือดเนื้อและเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นก็ไม่ควรจะก่อขึ้นแต่เมื่อมีคนเกะกะเกเรเกิดขึ้นเป็นผู้ที่จะว่ากล่าวกันโดยดีไม่ได้ก็จำเป็นจะต้องสั่งสอนให้รู้เสียบ้างด้วยบทเรียนอันมีราคาแพงคือชีวิตเลือดเนื้อหรือบางทีก็อาจจำเป็นต้องยึดแคว้นอวันตีไว้ในอำนาจด้วย พระราชาตรัสว่าที่ท่านพูดมานี้ก็น่าฟังอยู่แม้จะเกิดสงครามขึ้นก็คงไม่มีใครว่ากล่าวเราได้ว่าเป็นผู้ก่อสงครามขึ้นก่อนโดยไม่จำเป็น แต่การที่จะยกทหารไปทำสงครามด้วยแคว้นอวันตีนั้นท่านเห็นว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรเพราะการรบนั้นถ้าคิดแต่เพียงว่าจะไปหาลู่ทางเอาข้างหน้าไม่ได้เตรียมการไว้ให้พร้อมอย่างเห็นช่องได้ชัยแล้วก็ยังนับว่าประมาทอยู่มาก มหาอำมาตย์ผู้นั้นกราบทูลว่าในเรื่องการทำสงครามข้าพระองค์ยังไม่ได้มีความคิดไว้ล่วงหน้าว่าจะมีทางเอาชัยได้อย่างไรแต่ก็เห็นว่าเมื่อตกลงใจรบเราก็อาจเตรียมปรึกษาหาลู่ทางได้ตั้งแต่บัดนี้เพราะเราก็มีผู้ชำนาญทางการทหารอยู่ไม่น้อย พระราชาจึงตรัสถามให้ผู้อื่นแสดงความคิดเห็นต่อไป มหาอำมาตย์อีกผู้หนึ่งจึงกราบทูลว่า ข้าพระองค์เห็นว่ามีวิธีแก้อย่างรีบด่วนอยู่อย่างหนึ่ง คือมีตำบลแห่งหนึ่งห่างจากปากอ่าวไม่ถึงสิบโยชน์เป็นที่ซึ่งมีฝั่งน้ำแคบเราอาจระดมคนของเราทำทำนบกั้นน้ำตรงนั้นตั้งแต่บัดนี้น้ำก็จะยังคงอยู่ให้ใช้ได้ตลอดไปส่วนจะโต้ตอบกับแคว้นอวันตีอย่างไรค่อยพิจารณาในภายหลังก็ได้ แต่ในขณะนี้มีเวลาพอจะรีบดำเนินการช่วยตัวเองให้ได้ก่อน พระราชาก็ตรัสชมเชยความคิดของมหาอำมาตย์ผู้นั้น แล้วตรัสถามผู้อื่นให้แสดงความคิดเห็นต่อไป มหาอำมาตย์ผู้หนึ่งออกความเห็นว่าควรใช้คนอาสาสมัครจำนวนหนึ่ง เดินทางอ้อมไปทำลายพิธีกั้นทำนบของแคว้นอวันตี พระราชาตรัสถามว่าต่างว่าทำลายได้สำเร็จเขาก็กั้นใหม่อีก และเตรียมป้องกันยิ่งขึ้นกว่าเดิม ดังนี้ท่านจะคิดแก้ไขประการไร มหาอำมาตย์ผู้นั้นก็นิ่งอยู่ มหาอำมาตย์อีกผู้หนึ่งจึงกราบทูลว่าการทำลายพิธีกั้นทำนบนั้น ข้าพระองค์เห็นว่ามีอยู่สองอย่าง คือทำลายที่ทำนบซึ่งคงทำได้เพียงครั้งเดียว แล้วฝ่ายศัตรูก็คงจะกั้นทำนบแกล้งเราต่อไปอีก เพราะฉะนั้นทางที่จะทำลายทำนบนั้นอย่างได้ผลจริงจัง จึงอยู่ที่ใช้คนจำนวนน้อยแลกคนสำคัญของศัตรู นั้นก็คือส่งคนที่ยอมสละชีวิตไปปลงพระชนกษัตริย์แคว้นอวันตีเสีย พระราชาตรัสชมเชยอีกว่ามีความคิดแยบคายดีไม่แพ้ผู้อื่น แล้วตรัสเปิดโอกาสให้เสนอความคิดเห็นกันได้ต่อไป มหาอำมาตย์อีกผู้หนึ่งเสนอความเห็นว่าควรแก้ด้วยวิธีบ่งน้ำ โดยใช้หนามกล่าวคือ เมื่อศัตรูประสงค์จะก่อความปั่นป่วนพินาศแก่แคว้นโสวนะ เราก็อาจก่อความปั่นป่วนให้แก่แคว้นอวันตีได้เช่นเดียวกัน โดยจัดทหารที่ได้รับการฝึกศัสตราวุธแล้ว ปลอมตัวไปหลายสาย แยกย้ายเข้าปล้น ฆ่า ก่อความพินาศ หรือเอาไฟเผา อย่าให้มีความสุขกันได้พร้อมๆกันหลายทิศหลายทาง รวมทั้งในบริเวณที่มีการสร้างทำนบกั้นน้ำด้วย พระราชาตรัสว่าวิธีนี้ทำให้ประชาชนในแคว้นนั้น ซึ่งไม่มีความผิดพลอยได้รับความเดือดร้อนไปด้วย ถ้าจะนำมาใช้จริงก็ควรใช้ต่อเมื่อหมดทางที่จะดำเนินการอย่างอื่นแล้ว แต่ก็นับว่าเป็นความคิดที่แยบคายอยู่เหมือนกัน ครั้นแล้วพระราชาจึงผันพระพักตร์ไปทางอัฏฐนิรัตอำมาตย์ ตรัสถามเจาะจงตัวให้แสดงความคิดเห็น อัฏฐนิรัตกราบทูลว่า กษัตริย์หนุ่มแห่งแคว้นอวันตีไม่รู้ภูมิประเทศดี จึงคิดว่าถ้าปิดกั้นตอนเหนือน้ำแล้ว ชาวโสวนะจะพากันลำบากด้วยเรื่องน้ำ เป็นการขาดคุณสมบัติของทหารตั้งแต่ข้อแรก คือข้อที่ว่า ฐานะกุศโล ฉลาดในสถานที่ การกระทำจึงเหมือนจะฉลาดและได้ผล แต่ก็จะไม่ได้ผลและเหนื่อยแรงเปล่า ทั้งนี้เพราะน้ำที่ไหลลงสู่ลำน้ำนัมมทานั้น มิใช่มาจากต้นน้ำแต่แหล่งเดียว หากไหลมาจากลำธารต่างๆที่แยกมาจากเทือกเขาวินไทย ระยะทางจากเขตแดนอวันตีต่อกับโสวนะของเรา มาจนจดหน้ากรุงพันธุมดีก็มีลำธารมากมาย และแม้ต่อลงไปอีกจนใกล้ปากอ่าวก็ยังมีลำธารอีกมาก ฉะนั้นการกั้นกระแสน้ำของอวันตีจึงไม่ทำให้โสวนะเดือดร้อนแต่ประการใด หมายเหตุ คุณสมบัติของนักรบสี่ประการคือ หนึ่ง ฐานะกุสโล ฉลาดในสถานที่และเหตุแวดล้อม สอง ทูเรปาตี ทำลายข้าศึกได้ในระยะไกลก่อนประชิดตัว สาม อัคคณเวที ยิงธนูได้รวดเร็ว รวมทั้งใช้กำลังทำร้ายข้าศึกได้รวดเร็ว สี่ มหโตกายัสสะ ปทาเลตา รู้จักทำลายกำลังส่วนใหญ่ของศัตรู พระพุทธภาษิต พระไตรปิฎกเล่ม ยี่สิบเอ็ด หน้า สองร้อยสามสิบเอ็ด พระราชาทรงพอพระราชหฤทัยและตรัสชมเชยอัฏฐนิรัตเป็นอันมาก แล้วตรัสถามต่อไปว่า การกระทำของอวันตีครั้งนี้จะเกิดผลเสียแก่อวันตีเองอย่างไรบ้าง อัฏฐนิรัตอำมาตย์กราบทูลรับอย่างตรงไปตรงมาว่ายังไม่ได้คิดในเรื่องนี้ นอกจากเห็นว่าเป็นการเสียในการผูกไมตรีกับเพื่อนบ้าน พระราชาตรัสถามในที่ประชุมต่อไปว่า ใครจะอธิบายได้บ้างว่าในวิถีทั้งสามคืออัจฉวิถีทางแพะ นาควิถีทางช้าง และโควิถีทางโค ทั้งสามทางนี้ อวันตีจะประสบหายนะด้วยวิถีอะไร ปุโรหิตผู้หนึ่งจึงกราบทูลว่าข้าพระองค์ยังมองไม่เห็นความหายนะของแคว้นอวันตี แต่ก็เห็นอยู่ว่าอวันตีต้องการเอาชัยแก่เราด้วยอัจฉวิถี คือเมื่อดวงอาทิตย์และดวงจันทร์โคจรเข้าสู่วิถีนี้ ก็จะเป็นระยะกาลที่ฝนแล้ง เมื่อกั้นทำนบเข้าด้วย ก็จะทำให้ลำบากเดือดร้อนกันยิ่งขึ้น พระราชาทรงพระสวนแล้วตรัสว่า เราเห็นด้วยที่ว่าแคว้นอวันตีคิดทำลายเรา เมื่อดวงอาทิตย์และดวงจันทร์โคจรเข้าสู่อัจฉวิถีอันจะมีฝนแล้ง แต่เป็นการคิดด้านเดียว ซึ่งจะเป็นภัยอย่างร้ายแรงที่สุดของอวันตีเอง และเราจะขอบอกในที่นี้ว่า โสวรรณะไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลย น้ำจะยังไหลมาจากลำธารในเทือกเขาวินไทย ตามที่อัฏฐนิรัตชี้ไว้ แต่ระดับจะลดลงไปบ้างไม่มากนัก เพราะเราได้ไปตรวจกระแสน้ำจากลำธารใหญ่ๆดูแล้ว ยังมีน้ำมากและไหลแรงอยู่หลายสาย ประการที่สอง อวันตีจะถึงความพินาศอย่างไม่เคยประสบมาก่อน โดยพวกเราไม่ต้องยกทหารไปทำสงคราม แต่เป็นความพินาศที่เกิดจากความคิดไม่รอบคอบของกษัตริย์หนุ่มแห่งแคว้นอวันตีเอง แต่อวันตีจะพินาศอย่างไร เราจะยังไม่บอกให้ทราบในที่นี้ แต่จะขอพูดไว้เพียงย่อๆ พอให้นำไปคิดว่า เมื่อใดดวงอาทิตย์และดวงจันทร์โคจรสู่นาควิถี ในชั้นแรกอวันตีจะพอใจและชื่นชม แต่ในสุดท้ายอวันตีจะได้รู้ว่า ผู้เบียดเบียนผู้อื่นนั้นคือผู้เบียดเบียนตนเอง ผู้สงเคราะห์อนุเคราะห์ผู้อื่นนั้นคือผู้สงเคราะห์อนุเคราะห์ตนเอง อันเป็นหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา แต่กว่าจะรู้ความข้อนี้ อวันตีก็จะต้องซื้อความรู้ด้วยราคาแพงอย่างยิ่ง ตรัสดังนั้นแล้วก็เสด็จขึ้น ปล่อยให้อำมาตย์ราชบริพารขบคิดพระราชดำรัสนั้นกันเองต่อไป เมื่อล่วงมาได้สองเดือน ทำนบที่กั้นก็เสร็จเรียบร้อย ระดับน้ำทางอวันตีก็สูงขึ้นจากเดิม เป็นประโยชน์แก่ชาวฝั่งน้ำทั้งสอง ซึ่งพากันพอใจและชื่นชมในกษัตริย์หนุ่มของตน ขณะนั้นย่างเข้าสู่ฤดูร้อนได้สองเดือนแล้ว สายน้ำนำมทาใต้ทำนบลงมามีระดับต่ำลงไปบ้าง เมื่อมาจนถึงหน้ากรุงพันธุมดี ก็ไม่รู้สึกว่าจะถึงกับเดือดร้อนอะไรเกินไป นอกจากมีระดับต่ำกว่าปกติ แต่ก็ยังมีน้ำจากลำธารใหญ่ๆไหลลงสู่ลำน้ำไม่ขาดสาย ครั้นต่อมาอีกสองเดือนเข้าเขตฤดูฝน ชาวโสวนะก็อาศัยน้ำฝนบริโภคแล้วกักน้ำไว้ใช้ในลำรางและคลองคู ข้อที่เกรงกันไปต่างๆก็เป็นอันระงับไปได้ ต่อมาจากนั้นอีกสามเดือน เมื่อดวงจันทร์เต็มดวง โคจรผ่านกลุ่มดาวอัศวินีไป อันเป็นเครื่องหมายว่าบัดนี้ย่างเข้าฤดูฝนได้สามในสี่แล้ว ในบางวันฝนก็ตกหนักและตกติดต่อกันถึงเจ็ดวัน ในสมัยก่อนแม้ฝนตกมากน้ำก็ระบายลงสู่ทะเลตามลำน้ำนัมมทา แต่เมื่อแคว้นอวันตีกั้นลำน้ำไว้เช่นนั้น ก็ไม่มีทางระบายน้ำลงไปได้ อุทกภัยอันใหญ่ยิ่งที่ไม่เคยมีก็มาเยือนอวันตี และโดยเฉพาะกรุงมหิสตี อันตั้งอยู่ริมน้ำนัมมทา ก็กลายเป็นนครที่ตั้งอยู่ใต้ระดับน้ำ ซึ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ จากท่วมพอพ้นพื้น กลายเป็นสูงถึงคืบ ถึงศอก และหลายศอก คนส่วนมากซึ่งปลูกบ้านชั้นเดียวก็พากันเดือดร้อนอย่างยิ่ง ชั้นแรกก็ทำสะพาน แต่ในที่สุดน้ำก็ท่วมสะพาน ผู้มีเรือก็ได้อาศัยเรือ ผู้ไม่มีเรือก็ไปไหนไม่ได้ สัตว์เลี้ยงและสัตว์พาหนะถึงแก่ความตายเป็นอันมาก ลอยเน่าเหม็นอยู่ทั่วไป พืชผลไร่นาเสียหาย ทำให้เกิดการขาดแคลนอาหาร และเชื้อไฟที่จะหุงต้ม มีคนอดตายและจมน้ำตายเพิ่มมากขึ้นโดยลำดับ กษัตริย์หนุ่มแห่งอวันตีสำนึกพระองค์เมื่อสายเสียแล้ว จึงรีบสั่งการให้ไปทำลายทำนบกั้นน้ำโดยเร็วที่สุด แต่การทำลายไม่ใช่จะทำได้โดยง่าย เพราะทำนบนั้นขวางอยู่ตลอดความกว้างของลำน้ำ และฝังลึกลงไปในท้องน้ำ ถ้าทำลายเฉพาะตอนบนน้ำก็จะไหลไปได้แต่ตอนบน ส่วนตอนล่างก็ยังกีดขวางอยู่ และการทำลายนั้นถ้าทำไม่ดีก็จะถูกกระแสน้ำตอนบน ซึ่งสูงกว่ามากพัดพาให้ตกลงไปถึงแก่ความตายได้ ราชบุรุษของอวันตีได้เกณฑ์คนมาทำลายทำนบครั้งนั้นมากต่อมาก ด้วยความยากลำบากยิ่งกว่าขณะกั้นทำนบหลายเท่า เพราะแม้จะหาที่พักบนฝั่งได้บ้างก็เฉพาะบางตอนที่สูงมากเท่านั้น น้ำจึงท่วมอยู่นานวัน มีผู้คนและสัตว์อดอยากล้มตายอย่างสุดที่จะประมาณ ครั้งนั้นมหาชนพากันโกรธแค้นและรวมกันไปจับกษัตริย์แห่งอวันตีประหารชีวิตเสีย แล้วแต่งตั้งมหาอำมาตย์ผู้หนึ่งเป็นกษัตริย์สืบไป พระราชาแห่งแคว้นโสวนะตรัสสั่งเรียกประชุมมหาอำมาตย์พร้อมด้วยอำมาตย์ผู้ปกครองเมืองในภาคต่างๆอีกครั้งหนึ่ง เพื่อตรัสชี้แจงว่าที่ทรงทายไว้ว่าอวันตีจะพินาศเมื่ออาทิตย์และจันทร์เข้าสู่นาควิถีนั้น หมายความว่าอย่างไร แต่แม้จะไม่ทรงอธิบาย มหาอำมาตย์ราชบริพารทั้งหลายก็พากันทราบอยู่ทั่วไปแล้วว่าอวันตีได้ทำลายตัวเองเพราะความวู่วามของกษัตริย์หนุ่ม และฤดูฝนคือระยะเวลาสี่เดือนที่ฝนตกหนักนั้น ได้นำความพินาศอย่างสุดประมาณมาสู่มหาชนผู้ไม่มีความผิด ชาวโสวนะพากันชื่นชมในพระปรีชาสามารถของมหากษัตริย์แห่งตน ต่างก็เพิ่มความจงรักภักดี เห็นเป็นเทพในร่างมนุษย์อย่างแท้จริง กลับมาติดตามรับฟัง ลุ่มน้ำนัมมทา ของท่านอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ